ซูรู เด็ก3 ขวบจริงปะเนี่ยเด็ก3 ขวบจริงป่ะ เด็ก3 ขวบจริงปะครับ ใครๆก็ว่าซูรูเด็ก3 ขวบ
อ้วนแล้วเริ่มอ้วนแล้วกินเริ่มกินไม่ค่อยเลือกแล้ว เริ่มกินเยอะ
จ้ะ 5 ตันแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะถึงแล้วแหละเพราะว่าตอนที่เราไปชั่งมัน4 ตัน 7ตอนนั้นเขาไม่กินหญ้านะ
ก็
แต่ทุกวันนี้กินเยอะเลย กินแบบโอ้ย
<laughs>
กินแซ่บนอนแซ่บด้วยตอนนั้นเขาก็ไม่นอนด้วยเขายืนใช่ไหม แต่ทุกวันนี้โอ้ย6 โมงยังไม่ตื่นเลย6 โมงยังไม่ตื่นเลย
กินแซ่บนอนแซ่บ
6 โมงยังกรนอยู่
ใช่
ตอน
ไม่บางวันน่ะ กูเปิดออกจากห้องมาออกจากตรงนั้นมาเสียงโกนดังถึงนี่เลย
<laughs>
เด็กกำลังกินกำลังนอน
โอ้ บอกแล้วก็ตดปราบปราบด้วย
เนี่ยนอนห่างกัน50 เมตรอ่ะยังได้ยินอ่ะ
ได้ยินโกรนเสียงดังมาก แต่บางวันไม่โกรนนะวันนั้นที่ไปไลฟ์ไว้นะวันก่อนนะไม่โกรนวันนั้น
อ๋อรู้ว่ามีกล้องอยู่เดี๋ยวเสียเจอ
เดี๋ยวเสีย picture
ไม่เกิน
ไหนก้นดิครับดิ
ดูเตี้ยหมดแล้วนี่ อ้วนอ้วนแล้วนี่อ้วนเท่าตอนมาแล้วนะเนี่ย5 ตันกว่าแล้วเนี่ย
5 ตันกว่า
อ้วนมากตาจนเนี่ยตาจน
ตาตกเลยอะ <laughs> ตาตกเลยอะ
เล็กแล้ว ตาลีแล้ว ตาลีแล้วตาลีแล้ว มาหลายวันหรือยัง
2-3 คืนแล้วครับผมนี้
3 คืนแล้วค่ะ
อ้าว
วนอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ โอ้คอนเสิร์ตทุกวันเลยอะ คอนเสิร์ตทุกวันเลยอะ
ที่ศูนย์เยาวชนอะศูนย์โค้ดอ่ะเขามีงานททท
แล้วก็เปิดคาเฟ่เขาอีกอะ
อือฮึ
ใช่
เขาเปิดวันไหน
เอ๊ะก็วันไปกินเลี้ยงวันนั้นดิที่วันลูกไปเองนั่น
วันนั้นไม่ได้อยู่เลยไม่ได้ไป
วันนั้นปู่ไม่
วันนั้นก็หาปู่อยู่ไม่เจอ
พอดีกลับมาถึงก็มืดแล้ว ก็เลยไม่ได้ไป พอดีย่าก็ไปก่อนแล้วอันนี้ก็กลับมาถึงมืดแล้ว มาถึงก็ต้องเอาเขาออกไปนู่น แล้วก็เลยไม่ไปเหนื่อยแล้ว
เจอเอาหมูแบนหมูแบนบอกปู่ไม่อยู่
หมูแบนไป
ไปยืนเต้นอยู่กับหมูแบนนะหมูแบนกับผมอะ หน้าเวทีอะ หมูแบนบอกไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตำลีอุดหูก่อน <laughs> แล้วไปต่อ <laughs> นึกว่าจะหยุดเยอะไม่หยุดหรอกเอาทิชชู่ยัดหู ครับก่อน ครับก่อน ครับ ครึ่งคำ
จัดการอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวเหยียบเขา
เออ ตัวต้อนเป็ดตัวต้อนห่านเนี่ย พาวิ่งทั้งหมู่บ้านเขาไปต้อนห่านเขาอยู่ <laughs> ครับก่อน โทษทีครับก่อน
เขาเขียวอยู่
ครับ ขอเคี้ยวอยู่
ยิ่งเตี้ยอยู่พอมาเจออ้วนๆเลยยิ่งเตี้ยใหญ่เลย ท้องจะถึงพื้นแล้วนี่
ท้องถึงพื้นจริงปะเนี่ย โอ้ย ไม่อยากกลับกรุงเทพเลยอ่ะ ขี้ฝุ่นเยอะ
ไม่รู้มันมาจากไหนเนาะ ตอนนี้ฝุ่นโอ้โห
ฝุ่นเยอะไม่พอแถมไฟไหม้อีกเอ้าไปก็ใหญ่เลย
เพิ่มอีก อยู่ข้างๆเนี่ยอ้วนมาก
ครับ
อ้วนมาก
ครับก่อน อยู่หรือยัง
อย่าพูดนะ
ครับ
ไม่เห็นฟันมันนั่นก็เหนื่อยเทนอยู่
ครับ
ดูคอ
เออมันติดคอเมื่อกี้นะ <laughs> อ่ะ
พูดแล้วเดี๋ยวจะช่วยกันเลยทำเลย สาธุเด้อจันใจเกลบุญเกลครับเกลที่เบเกลเกลเกลเลยเด้อไป
พี่ตูโอ้ยแล้วปู่นั่งนี่ขาไปกา
ทางนี้เนาะ
วันนั้นผมไปขึ้นถังถังเจ๊ถังถังอะ หัวขึ้นไปขาขึ้นไม่ถึง
ตะเกียกตะกายขึ้นไม่ได้
ถ้าหลังเล็กๆก็จะ ขาพาดไปได้อันนี้ขาอยู่ตรงกลางกลางหลังเขา ข้ามไม่พ้น
ทั้งๆก็คงจะไปหลายวันอยู่มั้งเนาะ
น่าจะนานหน่อยอะค่ะ
ว่า เพราะว่า
เล็บห่างหมดเลยอะเขาว่า
อืม ไม่ตอนไปดูตอนที่พาพี่ตูไปครั้งแรกอ่ะ เอ๊ะว่ะพื้น เท้าช้างไม่เสียแล้วดินที่เขาอยู่แล้วมันเนาะ ไม่ดินที่เขาอยู่หรอกตรงที่อ่างอาบน้ำเขาน่ะ
อืม
มันเละหมดอ่ะแล้วมันดินมันค้างอยู่มันไม่ได้อ่ะถ้ามันทำอย่างนั้นมันต้องทำสูงๆแล้วบริเวณกว้างๆหน่อยแล้วก็ มีร่องระบายน้ำลงไปมันจะโอเค
เขาถึงทำเป็นหลังเต่ากันหมดอะเนาะ
ใช่
สะกิดสะกิดปูสะกิดปู
อันแน่แน่อันแน่แน่แน่
สะกิดสะกิด ขอรับใหญ่ๆหน่อยครับ
อะไรอะไร
อ้อนปู่อ้อนปู่พี่หมด
ไม่ว่านี่ไม่ได้เลย
โอ
อ้ืม
ล้างหน้าแล้วนะ แปรงฟันแล้วนะ
<laughs>
นั่นแหละนั่นแหละ
ว้าย แน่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 
นี
เฮ้ย่
ปู่บอกพี่ตูอาบน้ำยังเอ้ย พี่ตูถามปู่อาบน้ำยัง
วันนี้ยังไม่ได้อาบเลยติดธุระแต่เช้าเลย
โอ้อากาศเย็นเย็น
ช้างเขาก็ทำไงนะ ปึ๊บพอจะถึงก็ ไม่ปล่อย แอะ แงบแงบแงบขอแงบแงบขอลำใหญ่ๆหน่อยครับปู
พี่ตู
เต้นเอายายเขาสองต้นสามต้นเลย
รีบไปโยนนะ
หนูหยิบไปได้
เขาตามพี่อยู่
เอาอีกเปล่า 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 เอาอีกเปล่าครับสิ ครับ ขออีกทีครับอีกที โอ้
ถ้าปู่ไม่อยู่ก็จะพัก
อันนี้อย่างว่าแหละมันแล้วแต่จังหวะมัน
ถ้าปู่ไม่อยู่
ตัวตายเดียว
ถ้าปู่ไม่อยู่เราก็ไม่อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ปู่ไปอยู่ก็ไม่มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันละ
แอนเฮ้ยกันได้โดน เดินเลยกันนะสิ